สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil part ที่ 9 แล้วนะคะ จาก part ที่แล้วนะคะที่เราได้เข้าไปในห้อง บอสสึนะคะ บอสสึตรงนั้นขวามือยาวๆนั่นนะคะ แล้วก็ได้ ติดพิษนะคะได้น้องรีเบคก้าช่วยไว้นะคะ วิ่งกลับมาเอาเซรุ่มไปฉีดให้เราแล้วเราก็ได้อันนี้มาค่ะ เป็นหน้ากากอันนี้มาสำรวจสิ หน้ากากที่ไม่มีจมูกนะคะ มันคือหน้ากากยมทูตที่ไม่มีจมูกโอเค อันนี้เดี๋ยวเรารวบรวมให้ได้ 4 อันก่อน แล้วค่อย เอาไปใส่ ที่หลังคฤหาสน์ชั้นใต้ดิน อันนี้เก็บ โอเค เราไม่มีกระสุนลูกซองเลย มียาเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เหลือกุญแจ นี่ใช่ไหม กุญแจชุดเกราะที่ยังไม่หมดนะคะ เอา กระสุน แล้วก็เป็นกุญแจอันเก่า กระสุนลูกซองเราไม่มีแล้วอะ งั้นเราเก็บปืนไปเลยแล้วกัน เก็บปืนไปก่อน โอเค reload ให้เรียบร้อย ไป let's go เราจะขึ้นไปชั้น2นะคะ ขึ้นไปชั้น2แล้วก็เดี๋ยวจะวนไปห้อง ตรงนั้น ห้องงูใหม่ว่าทำไมตรงนั้นสีแดงยังไม่หมด แล้วก็จะลงมาข้างล่างนะคะ ไปเข้า ทางหมา มีทางเปิดเนาะ มีทางสีแดงตรงนั้นนะคะ2ทาง ไม่รู้ว่าทางไหนแล้วก็เดี๋ยว เอากระบอกไอ้นั่นใส่น้ำมันไปด้วยดีกว่า ใช่ ว่างช่องหนึ่ง เอากระบอกใส่น้ำมันไปด้วยค่ะ ไปข้างหลังมันมี ที่เติมน้ำมันอยู่ไป let's go ทวนแผนกันนิดนึง กระสุนลูกซองเราใช้เกลี้ยงเลย ประตูนี้ก็ออกไม่ได้แล้ว ใช้บ่อยเกิน ไปครับ ถ้าเจอพี่ซอมบี้เล็บยาวก็วิ่งเอา โอเค ห้องนี้ใช่ไหม ที่ มันไม่ยอมหายไปอะสีแดงอะไม่รู้เหมือนเป็นยาปะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ น่าจะเป็นยามั้งที่ยังหยิบไม่หมด เข้าไปข้างหน้าอีก โอเค รีเบคก้ารอในนี้นะคะ น้องมาช่วยเราไว้ part ที่แล้ว แล้วน้องก็นิ่ง ป๊อกแป๊กเลย ไม่มีอะไรนะ ข้างในมันคือห้อง เราเคลียร์แล้ว ในนี้มีพี่งูอ่ะ ซึ่งเราไม่ไปแล้วกันปะ ทักน้องได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ น่าจะ mark ไว้เฉยๆ เพราะว่าเรายังฆ่างูไม่ได้ อาจจะต้องได้กลับมาหรือเปล่า ถ้าไม่มี key item เปิดทาง ไปออกไปก่อน ทำไมเขามีเสาค้ำอะไรไว้กลางห้องด้วยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไปค่ะ ลงไปชั้นล่าง ลองไปทางนี้ เปิดลงไปชั้นล่างของที่นี่เอาเดินดีๆสิ ไม่ต้องไปจุกหลบหมาอีกนะเนี่ย ไปครับ ตรงนี้ก็มีประตูสีแดงใช่ไหมต้องลงไปอีกปะ ประตูสีแดงนี่คือประตูนี้ปะ คือข้างหน้าก็คือประตูนี้เหรอ ประตูนี้มันได้แล้วนี่ มันมีตรงไหนอีกเหรอ มันก็คืออ๋อมันคือประตูข้างหลังตรงนั้นใช่ไหม มันต้องเอาเหมือนเอาแท่งอะไร แปดเหลี่ยมไปเปิด อันนี้คือ หมวกเหล็ก โอเค ไม่ได้เรามีชุดเกราะกับกุญแจเก่าข้างในมีหมาค่ะทุกคน เอาใจช่วยด้วยนะคะ ให้เราวิ่งผ่านไปได้ เอ้ยพี่เขากลายร่างว่ะออกไม่ได้ว้าย <laughs> เราตู้กันไปแล้ว กลายร่างแล้วค่ะทุกคน นี่พี่ลูกหมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ปักมีดปักมีด ออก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  ไปเร็วไปเร็วคิดคิดคิดวิ่งอือหือ วิ่งเพื่อนวิ่งเพื่อน พี่ลูกหมา ไม่ติดยามาด้วยเลยอะตายไหมเนี่ย พี่นาจีเป็นไงบ้างหน้าเหนื่อยเลย เหนื่อยจริงเป็นคิดเด็ดฟิลอือหือ ค่อยๆย่าง อันนี้คือออกไปข้างหลัง ใช่ไปไว้ก่อน ไปไว้หยิบยาก่อนแป๊บนึง มียาแล้วก็อาจจะมีน้ำมันอือหือ โอเคหมามันโดดเข้าไปหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ยอย่าพึ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลัง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกเออ ตายนะ โอเค ไม่ได้อีก เราต้องทำยังไงเนี่ย ไม่น่าไปหยิบยานั้นก่อนเลยลบไม่ได้อีกแล้ว ใช้ได้ไหมไม่จำเป็นเราจะใช้ยังไงอะ ไม่น่าหยิบอันนี้ก่อนเลย ผสมได้ไหมไม่ได้อีก เติมน้ำมันไปก่อน เออเอาออกไม่ได้อ่ะ เอาออกไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยหมามาจากไหนวะ มันขังไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค ไม่น่าหยิบสีแดงก่อนเลย อันนี้มาทางนี้วนไปออกประตูนู้น จุ้ย อะไร โอ้โห มาจากไหนเนี่ย ออกก่อนออกก่อน มองไม่เห็นครับ ยิงไป ยิงอีกตัวหนึ่ง ลุกอีกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว โอเคเผาเรียงตัวเลย ต้องเผาแล้ว โอเคอาชีพเป็นขึ้นอีกแล้ว โอเค โอ้ยมันมาแล้วว่ะทุกคนพี่บี้ ชุดที่2เวฟ2เฮ้ยเสียดายอะยาอยู่ตรงหน้ากินไม่ได้อะ เอ้ยไม่ยิงเราปักเร็วปักเร็ว โอ้ยเดี๋ยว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 เออปักลงไป อย่านะไอหมาโบ้ ฉันยิงแกนะเว้ย อ่ะเติม โอ้ ทำไมทิ้งไม่ได้เนี่ย เซ็งว่ะ เอาไปก่อน พี่โบโดดได้นะคะ เซ็งเลยอ่ะ เราจะมาซีแง่ไหมเนี่ย status ชีวิตสิโอ้ danger แล้วเรียบร้อย หากล่อง save ด่วนเลย เรายังเข้าไม่ได้อ่ะแล้วเข้าไปตรงนั้นคือกล่องมันอยู่ตรงนี้เองไงแต่ว่ามันก็ต้องไปวนเอาใหม่อ่ะ เอาไงดี เปิดก่อนแล้วกันเผื่อ ห้องนี้คือห้องไหน ห้องตรงไปอันนี้คือเปิดออกไปใช่ไหมโอเค อันนี้คือห้องนั้น อันนี้ห้องนี้นี่ใช่ไหมตาสเปนเซอร์ มันถูกล็อกมีตาประจำตระกูลสเปนเซอร์ ใช้กุญแจชุดเกราะแล้วไม่มีความจำเป็นแล้วโอ้ย yes sir ทิ้งเลยเอ้ยไม่เข้าไม่เข้าอย่าพึ่ง ออกไปก่อนไปกินยาก่อน หดเพลินมาหน่อย ออกไป อือหือออกเถอะ ตุนยาไว้เลยเพื่อนฝูงมาแน่ๆออกจ้ะ save หน่อยฮะ save ชีวิตหน่อย ไม่มีหมาแล้วมะ ถ้ามีอีกก็ save ล่าสุด ที่เขาปีนได้อะทุกคน นี่น่าเผาแล้วเผารวม ขอยานะครับอย่ามีเลยพอแล้ว มีแต่ปืนสั้นเนี่ยเอาไปสู้อะไร ใช้ไปก่อนเดี๋ยวกด ไม่ดิผสมสิผสมใจเย็นๆใช้งาน แล้วเก็บอันนี้อีก แล้วไปเก็บอันนั้นอีก ใช่ กด Y ผสมแม่ผสมแม่ นั่นแหละไป เหลือสีแดงอันนึงเอาไว้นั่นแหละ โอ้ยเกือบตาย มาดูซิห้องนั้นน่ะตัวอะไรอ่ะ มา มีแต่ปืนพกตอนนี้ ปืนพกเท่านั้น เหลือกุญแจเล็กอันนี้ ไปไหน ออกสวนสวนตอนนี้ก็ยังไม่มีที่เปิด มีห้องนี้สินะที่ว่างอยู่ แล้วก็หมดแล้วอ่ะไม่มีทางไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวน่าจะอยู่ในห้องนี้มา key item ต่อไป มาค่ะ อันอื่นมันต้องใช้หมวกเหล็กแล้วอะ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย ภาพของผู้กล้าสวมสร้อยข้อมือ ตั้งอยู่ในกระจกสีเหลืองมีสวิตช์อยู่ตรงนี้กดสวิตช์เลยหรือไม่ไม่แล้วกัน มีข้อความเขียนไว้ดังนี้ นำพาแสงสว่างแห่งความจริงไปสู่วิญญาณทั้งสาม อีกาเหรอ ภาพของนักปราชญ์สวมสร้อยคอตั้งอยู่ในกระจกสีแดงเข้ม เดี๋ยวภาพของนักปราชญ์เปลี่ยนเป็นสีแดง มันเสียงอีกาเหรอ อ๋อเสียงอีกา ยิงได้ไหมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่น่ายิงเลย อ๋อเดี๋ยว ออกเร็วคริส โอ้โห อีกาว่ะ นักปราชญ์ทั้งสามเหรอ โอ้ยเดี๋ยวอีกา ออกโอ้ย โดนจิกตายไปเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวอีกตัวสุดท้าย ออกไป เดี๋ยวดูโอ้โอเคยังได้อยู่ หมดยัง เกลี้ยงแล้วนะ อยู่ได้ นี่คืออะไรฮะ ลิซ่าได้รับการปกป้องโดยดวงวิญญาณทั้งสาม ภาพของผู้หญิงสวมสร้อยข้อมือ สร้อยคอและมงกุฎ มีสวิตช์อยู่ตรงข้างล่างรูปภาพกดเลยไหมอ่ะลองกดดู แล้วยังไงเอ่ย ไม่เข้าใจเท่าไหร่ เหมือนเมื่อกี้จะมีอะไรนะ มงกุฎสร้อยข้อมือ มงกุฎสร้อยคอข้อมือเอามันต้องจำอันนี้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มงกุฎนี่สีเขียว มงกุฎสีเขียว สร้อยสีม่วงแล้วก็ข้อมือสีแดง น่าจะต้องเรียงตามนี้โอเค อันนี้น่าจะทางไปต่อแต่เราต้องมาแก้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้คือใคร ภาพของผู้กล้าสวมสร้อยข้อมือ ตั้งอยู่ในกระจกสีเหลือง ตรงกลางมีสวิตช์กดเป็นสีเขียวผู้กล้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวผู้กล้ามีอะไรนะ สร้อยคอต้องเป็นสีแดง อ่ะกลายเป็นสีดั้งเดิม อ๋อมีแค่สีเขียวโอเค คนนี้คือ สร้อยคอสร้อยคอต้องเป็นสีม่วง ภาพนักปราชญ์กลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ไม่ใช่ ภาพของนักบุญสวมมงกุฎตั้งอยู่ในกระจกสีเหลืองเปลี่ยนสวิตช์ ภาพของนักบุญเป็นสีเขียว มงกุฎได้แล้วนี่อันนี้ได้แล้ว เป็นสีม่วง ภาพนักปราชญ์เป็นสีม่วงนักปราชญ์สวมสร้อยคอโอเค ไม่กดแล้ว แล้วก็อันนี้ต้องเป็นสีเหลืองสินะ สีเหลือง สีขาวบริสุทธิ์ต้องไปฝั่งนู้นปะ ต้องไปฝั่งนู้นโอเคไม่ยากเท่าไหร่ เอาติดอะไรเนี่ย อีกาตายเพียบเลย สีส้ม ขาวบริสุทธิ์ต้องเปลี่ยนเป็นส้มปะ ต้องฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนเป็นส้มก่อน แล้วค่อยไปเปิดฝั่งนู้น สร้อยคอเป็นสีแดงโอเค ไม่ใช่ สร้อยข้อมือเป็นสีแดง สีส้ม มันมีแค่สีส้มกับสีขาวเหรอ ไม่แล้วกันเดี๋ยว ตั้งไว้เป็นสีเหลืองก่อนแล้วไปเปิดฝั่งนู้นใช่ใช่เปิดฝั่งนู้นสีส้มมันจะได้สีแดงโอเค ผสมสี โอเคกด สีเขียว สร้อยข้อมือสีเขียว สีเหลือง งั้นเปลี่ยนกลับไปเป็นสีเขียวก่อน ได้ไหม สีเขียว สีขาว เดี๋ยวเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวก่อนแล้วกัน เราเรียงถูกแล้วใช่ปะ ทำไมอยู่อ่านอันนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ยากนะแต่งงนิดหน่อย โอเคลิซ่าได้รับการปกป้องโดยวิญญาณทั้ง3ดวงภาพของหญิงสาวสวมสร้อยข้อมือสร้อยคอแล้วก็มงกุฎ ไม่ใช่จุดข้างล่างลูก ไม่ได้ สร้อยข้อมือนี่คือสีแดงแต่สีแดงนี่เปิดไม่ได้เลย มันคือสีส้มได้ปะ ไม่ได้แล้วนะ อ่ะลองกดดูสิ โอเคสีส้มได้มันก็คือสีส้มตั้งนานแล้วล่ะ อ๋อไปหลังสวน เราก็ว่าจะเป็นสีแดงแสดงว่าเรากดได้ตั้งแต่แรกแล้วปะเนี่ย มีแค่นี้อ่ะเก็บ หน้ากากโยมทูต ไม่ยากนะปริศนาเมื่อกี้แต่ว่าต้องอันนั้นนิดนึงแหละ มันคือหน้ากากยมทูตที่ไม่มีปาก โอเค อีกอันนึงเหมือนมันน่าจะมีอยู่แล้วปะ ไม่รู้นะอันนี้หมดแล้วโอ้อันนี้ออกไปสวนเลยเหรอ ออกไปสวนมันไม่มีที่ไอเนี่ยเราต้องไปหากล่องก่อน ไปหากล่องก่อนค่ะ แล้วก็บินออกไม่ใช่บินออกมา ไปเก็บ หมามาได้ปะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ารีบออกก่อนเผื่อหมามา โอเคครับ ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าปัญหาคือเราไม่มีหมึกเซฟตอนนี้ ยังเหลือกุญแจเก่าอ่ะ ตรงไหนมันยังล็อกอีกอ่ะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ เอ๊ะข้างหลังตรงนี้เรายังไม่ได้ไปนี่ ใช่ไหมออกประตูหลัง มันเป็นสีแดงอยู่เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนะ ใช่ไหมที่เราผ่านมาเมื่อกี้ อ๋อประตูนั้นมันเหมือนว่าต้องใช้อะไรนะ อะไรคนต้องบาปอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ปะ มีประตูสีเทาตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้ ต้องหาหมวกเหล็กมาเปิด มีแต่หมวกเหล็กหมดแล้วอะ โอเคกลับเข้าไปโอ้ยเบาๆ ไปห้องนี้ห้องที่เปิดได้ทางเดียวอย่าให้วนกลับมา เวสเกอร์นายมีหมึก save ให้เราไหมเพื่อน อยากได้หมึก save จังเลย ไม่มีหมึก save ค่ะจนแล้ว จนได้ นี่เราเก็บ ยังไม่เจอนะเก็บไปก่อน อายาด้วยเก็บไปก่อน อ่ะแลกกันแล้วกัน เรามีแค่นี้เองอะ มี3อันเอง เอาไปใส่ก่อนได้ไหม จะได้เคลียร์ช่อง เราออกไปทางสวนเลย เอ้ยเราต้องไปวนใหม่นี่หว่า ออกไม่ได้ มาค่ะ ประตูปิดตายแล้วเรียบร้อย ไป ออกไปทางอื่น ทางนี้ออกไปไหน ออกไป ออกไป ไปผ่านห้องรีเบคก้าตรงนู้น แล้วเราก็ต้องออกไปอีก ประตูหน้านู้น โอเค ทางนี้เคลียร์แล้ว ไม่มีหมึกเซฟครับ รีเบคก้าอยู่ในห้องนี้ปะเนี่ย กลับไปหาริชาร์ดได้แล้ว มาค่ะ ออกข้างหลังสวนกัน อ๋อ มันไม่ต้องไปปลดล็อกจากในนั้นเนาะ เราก็ลืมไปปลดล็อกเนาะ ไม่เป็นไร มันออกไม่ได้ อ๋อ นี่นี่ ถูกแล้วนี่ เออ นี่ ออกตรงนี้ ประตูแล้วนะ มองดีๆไม่เห็นเหมือนประตูเลย เป็นรูปภาพบังไว้ นี่ใช่ไหม ทางลง ไปจ้า ทางเปิดไว้ตั้งแต่แรกเลย เรามีอะไรแล้วบ้างอะ ไม่มีหน้ากากสักอันเลย อันนี้เป็น รูปหินมีช่องว่าง ตำแหน่ง ตรงตำแหน่งที่ควรจะเป็นตา โอเค ตาสินะ นี่ใช่ไหม หน้ากากที่ไม่มีดวงตาไปใช้ไอเทมไป โอเค อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว ถ้าเรามาหมดนี่เรา เป็นไงเนี่ย เดี๋ยวไม่มีดวงตากับจมูก ไม่มีดวงตา ดวงตาจมูกปาก ไม่มี เรามีแต่จมูกกับปาก อันนี้จมูก โอเค มาแน่ ไอหวังมาแน่ เลือดสาดขนาดนี้ เราขาดอีกอันนึงอ่ะ อันนี้ปาก โอเค ยังขาดอันนึงอ่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่อยู่แถวนี้เหรอ โซ่กำลังเคลื่อนไหวมาล่ามอะไรไว้กันนะ นี่เหมือนเดิมค่ะไปขึ้น ไปไหนต่ออ่ะ มันเหลือกุญแจเล็กอีกดอกหนึ่งอ่ะ มาขึ้นมาก่อน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไร เหลือกุญแจเล็กอีกดอกหนึ่งไปไหน อันนี้ก็ล็อก หลงทาง หรือเราต้องไปฆ่าบอสให้หมด เกี่ยวปะ แล้วมันก็จะ drop กุญแจมาให้ โอเคขออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เหลือกุญแจตรงนี้ แล้วทำไมตรงนี้มันยังเป็นสีแดงอยู่ มันก็คือทางเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเคตรงนี้มันคือข้างหลังโอเคถูกแล้ว ข้างหลังตรงนี้ปลดล็อก เดี๋ยวต้องเข้าไปปลดล็อกในซอกนั้นต้องไปเจอพี่หมาอีกรอบนึงเหรอ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้เดินไปปลดเลย ถ้าปลดเลยก็จะง่ายขึ้น เราต้องขึ้นไปหาผ่านพี่หมาอีกทีนึงอะ ไอ้ฝั่งแดงๆตรงนั้นก็คือเหลือเก็บสมุนไพรต้นเดียว ก็หมดแล้ว ทางตรงนั้นมันต้องหาอะไรไปใส่ อันนี้ก็ต้องแก้ปริศนาผึ้ง ตอนนั้นหา บุษราคำไปแลก ในใต้ดินไม่มีอะไรนะ ใต้ดินนี่มันลงมาจากฝั่ง ใต้ดินตรงนี้คือตรงไหนอะ1F ตรงนี้ มันลงมาจากชั้นไหนวะ ห้องเราเหรอไม่ใช่ อ๋อ 1F มันคือไอ้ตู้ข้างล่างใช่ไหม ที่ลงไปข้างล่าง หรือตรงนั้นอีกอันนึง แล้วก็หมดแล้วนะไอ้พวกนี้ต้องใช้ หัวรูป หัวเหล็ก หมวกเหล็ก อันนี้เหมือนกัน มีตรงนี้ค่ะตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ต้องไปข้างล่างผ่านห้องเปียโนเมื่อกี้โอเคไป let's go เดี๋ยวติดกุญแจเล็กไปด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้กุญแจเล็ก ไปครับ อยากได้หมึกเซฟจังเลยไม่มีหมึกเซฟเลย ไปห้องที่ริชาร์ดพักอยู่ไปเอากุญแจเล็กกันค่ะ โอ้ยพี่เขาลุกแน่เลยอะ3-4 ตัวตรงนั้นอะ ไปเผาทันไหมเนี่ยศพเนี่ย แต่เราคงไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วล่ะหมา ไม่มีลูกซองเคลียร์หมา รีเบคก้า
Are you okay?
คุณโอเคใช่ไหม
Want me to treat your wounds?
อยากให้ฉันรักษาอะไรหรือเปล่าไม่
No, I'm okay.
ผมไม่เป็นไร ครับ
But if something should happen to me, I'm counting on you.
ถ้าเกิดอะไรขึ้น มา คอยฝากเจ้าด้วยเด้อ
No problem, but we're very short on medical supplies, so
บอมีปัญหา แต่ยาเราไม่เยอะเด้อดูแลตัวเองนะ
take care of yourself.
โอเคค่ะ ก็ขอจบ Resident Evil part ที่ 9 ไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ